เย้สวัสดีทุกคนเลยวันนี้ฝากของแพงเนาะมีหลายคนถามคุณครูข้อนี้กันมาเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เย้อ่านต่อกันเลยนะมีหลายคนถามคุณครูข้อนี้มาเยอะมากเลยนะว่าจิตวิญญาณเนี่ยกับสายมูเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะแล้วสายมูนะสายมูในประเทศไทยเนาะที่เขาบอกว่าอะไรนะนับถือสิ่งนั้นสิ่งนี้นะมันผิดไหมอย่างไรเนาะเนี่ยวันนี้คุณครูก็จะมากระจ่างให้ฟังนะก็คือวันนี้ของแพงมากเลยจำไว้ว่าทุกอำนาจจงรู้ไว้เลยว่าทุกอำนาจทุกอย่างเนี่ยมาจากตัวคุณ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะไม่ใช่มาจากข้างนอกหรือสิ่งภายนอกเลยนะจริงๆแล้วคุณให้อำนาจต่อสิ่งภายนอกก็แค่เป็นเงื่อนไขหรือเป็นข้ออ้างนะที่คุณคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับว่ามอบอำนาจให้คนอื่นไงมันไม่เป็นภาระของคุณเองไงคุณมันก็เลยเขาเรียกว่า allowing หรือว่าเปิดรับแล้วก็ได้รับของสิ่งนั้นได้ง่ายนั่นเองนะข้อนี้ก็คือแพงมากเนาะแต่อยากให้รู้ไว้เลยว่าใครที่ตื่นรู้ใส่ธรรมที่แท้จริงแล้วเนาะก็จงรู้ไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้นตอก็คือมาจากตัวคุณ ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะและที่สำคัญก็คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะ คุณอยากทำสิ่งใดทำแล้วมีความสุขนะทำแล้วล้านลาก็แล้วแต่คุณนะแต่คุณอย่าหลงลืมว่าอำนาจเนี่ยอยู่ที่ในตัวคุณ ล้านเปอร์เซ็นต์ 100% โอเคไหมไม่มีคนอื่นเลยเนาะแล้ววันนี้คุณครูก็อยากให้ดูนะวันนี้ ตอนที่คุณครูไปเที่ยวเนาะเนี่ยคุณแม่เขาก็ให้ นี่ให้พระพิฆเนศมาน่ารักเปล่าแล้วก็ใครเนี่ยโอ้ย ใครแล้วนะ พระแม่ลักษมีแล้วก็นี่ใคร โอ้โหพญานาคแล้วก็เต่าทองเห็นไหมจัดเต็มไหมล่ะต้องบอกว่าของเราเนี่ยเหมือน <laughs> ดูดิ <laughs> นึกว่าคุณครูมาขายของมาแล้วเนี่ยเห็นไหมหรือว่ามาประกวดเนี่ย เนาะคนมองกันทั้งเมืองนะก็นั่นแหละวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็มากระจายให้ทุกคนได้รู้เลยนะว่านั่นแหละไม่มีสิ่งใดเขาเรียกว่าถูกหรือผิดเลยนะคุณอยากทำสิ่งใดเนาะสิ่งใดทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเนาะแต่จงอย่าหลงลืมว่าทุกอย่างเนี่ยหรืออำนาจทุกอย่างเนี่ยมาจากตัวคุณ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยทุก สิ่งที่คุณครูที่ทุกคนหรือใครก็ตามเนาะให้นิยามนะหรือให้อำนาจจากข้างนอกเลยแล้วก็ตามจริงๆแล้วก็เป็นแค่ angel นะ angel ก็คือนางฟ้านางสวรรค์นั่นเองเนาะหรือว่าเป็นซอสนั่นเองนี่ข้อนี้โคตรโคตรโคตรแพงนะเพราะนั้นใครแชร์ไปก็บุญมหาศาลนะเนี่ยถามจริงว่าคุณครูจะกล้าลอยไหมเนี่ยสวยขนาดนี้ดู ดิ โคตรสวย อ้าว hello แม้และที่สำคัญก็คือเนี่ยข้อนี้ก็คือแพงมากเนาะอย่าไปลอยตามกันที่วันนี้มันลอยกระทงใช่ไหมล่ะก็ หลายคนก็อาจจะลอยตามกระแสเนาะหรือว่าเมื่อกี้ก็มีคนบอกด้วยนะว่าอะไรนะยังไม่มีคู่เลยค่ะก็เลย ไม่กล้าลอยค่ะใดๆก็ตามแล้วจริงๆแล้วคุณอยากทำสิ่งใดก็ทำนะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเงื่อนไขนะและที่สำคัญก็คือให้คุณเนี่ยมีความสุขแค่นี้ก็จบแล้วเนาะแล้วก็อยากจะทำเพราะคุณอยากทำเองเนาะแค่นี้ก็ นั่นแหละ เนาะ พอทำเพราะคุณอยากทำเองแค่นั้นเองเนาะไม่ใช่ว่าเชื่อตามกันมานะเวลาคุณเชื่อตามกันมาเนี่ยก็ นั่นแหละเหมือนกับทำโดยที่คุณไม่ได้รู้สึกดีนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาความสุขนำเนาะเอาความรู้สึกดีนำนะจ๊ะวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนเหลือเกินแล้วก็อวยพรนะให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานล้านลามีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามเนาะจริงๆแล้วนี่เห็นไหมรูปปั้นเหล่านี้เนี่ยก็ไม่สามารถนิยามความเป็นซอสได้อย่างแท้จริงเลยนี่โอ้โหแพงปะล่ะเห็นไหมล่ะเฮ้ยน่ารักไหมล่ะลูกดูตาดิ ตาพริ้มปะล่ะเนี่ย นี่ใครอยากได้แบบนี้ในปีหน้านะก็บอกทีมงานเลยนะเนี่ยเพราะว่าโอ้โหคุณแม่ที่ครูไปเจอนะที่เขาเป็นเจ้าแม่ของ ที่อะไรสำเพ็งเนาะที่ ชื่ออะไรแล้วนะที่ไหนนะปากคลองนะโอ้โหเขาก็ โอ้โหบอกคุณครูเลยว่าโอ้โหนี่ถ้าอยากได้แบบพิเศษนะอยากให้ออกแบบอะไรนะเพราะเนี่ยเขาทำเพื่อส่งคนในวังเลยนะเนี่ยก็คือโหพรีเมียมมากแล้วก็แบบละเอียดมากงานละเอียดมากแล้วดูสิ เนี่ยแล้วเขาก็ให้เต่าคุณครูมาด้วยน่ารักมากเต่าแบบเต่ายักษ์เลยนะเนี่ย ลูกเห็นเปล่า เห็นไหมมีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือนะ เห็นไหมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วรูปลักษณ์เนี่ยก็ไม่สามารถอธิบายความรักเนาะหรือความเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามได้อย่างแท้จริงเลยเนาะแต่จงรู้ไว้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็อยู่ภายในตัวคุณนั่นแหละเนาะวันนี้ก็มาด้วยรักใครแชร์ไปก็บุญมหาศาลนะลูกก็อวยพรให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเนาะแล้วก็นั่นแหละไป enjoy ซะนะไม่มีเงื่อนไขใดๆเนาะที่จะ ต้องสกัดกั้นไม่ให้ตัวคุณเนี่ยได้เบิกบานแล้วก็ enjoy นะจ๊ะรักทุกคนเลยนะ แล้วก็เร็วๆนี้เนาะ คุณครูเพิ่งจะมีสอนใน Love Series ไปเนาะก็โคตรโคตรแพงเนาะใครที่อยากรวมอำนาจทั้งหมดนะไว้ให้ที่ตัวเองเนาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทุกความสัมพันธ์เนาะก็คือ primary contrast นะก็คือ contrast หรือว่าเขาเรียกว่า เป็นก้นบึ้งของความทุกข์ทั้งปวงของโลกมนุษย์เลยนะนั่นหมายความว่าอะไรความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ลงล็อกเนี่ยไม่ลงตัวเนี่ยไม่ว่าความสัมพันธ์กับใครก็ตามหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์กับสุขภาพของคุณความสัมพันธ์กับเรื่องเงินของคุณหรือความสัมพันธ์ กับคนในครอบครัวคนที่คุณรักใดๆก็ตามเนาะถ้ามันไม่ลงล็อกเนี่ยแปลว่าคุณยังไม่ได้ยกระดับจิตตัวเองนั่นเองนะเพราะฉะนั้นไปแก้ให้ถูกจุดแล้วก็แก้เรื่องนี้เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าปลดล็อกได้ถาวรเลยคุณจะไม่กลับมาเป็นแบบเดิมอีกเนาะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยก็จะหอมหวานแล้วก็สวยงามมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็คุณครูจะบอกคุณให้ว่าศาสตร์นี้เนาะเป็นศาสตร์ไสยธรรมที่แท้จริงเพราะฉะนั้นใครได้ทำตามกฎไสยธรรมแล้วเนี่ยก็มีแต่ได้กับได้เนาะส่วนใครที่ค้านกฎเนาะหรือว่า ทำ how to นู่นนี่นั่นนะต้องพูดอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้นะคุณแก้ก็แก้ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นใครอยากไปถอนรากถอนโคนก็ไปฟังใน Love Series เนาะคลาส Love Series วันนี้จาก 50,000 กว่าบาทนะวันนี้ให้โปรสุดท้าย 48,888 ภายในเที่ยงคืนวันนี้นะบทย่อยก็ 13,333 ภายในเที่ยงคืนวันนี้นะจ๊ะก็รักทุกคนเลยนะไปแล้วนะ อย่าฟังนะเดี๋ยวโอ้โหหน้าปีกพิมพ์ดักนะลูกนะ เย้ จุ๊บจุ๊บ